สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับเดี๋ยวผม AgainDark นะครับวันนี้ในเกม Grow a Garden แต่งแล้วใช่อยู่ในเกม Grow Garden ใช่ใช่เกม Grow Garden แต่จะซูมหน้าทำไมนะ <laughs> วันนี้ผมจะมาอยู่เกม Grow Garden นะครับวันนี้ผมมาเขาเรียกว่าทดลอง หาเหวส้นตีนแตกกันอีกแล้วไม่ใช่ทดลองนี่เราไม่ได้มาทดลองวันนี้จริงๆก็จะทำตั้งแต่ช่วง อัปเดตแหละอะไรนะไอ้นี่Tranquil Blossom นะได้มาช่วง live stream นะได้มาช่วง live stream ก็ออกสักทีแล้วแบบดีใจมากที่ออกนะก็ออกทั้งหมดเลยผมจะทำต้นใหญ่ด้วยใช่ทำ Tranquil Blossom ต้นใหญ่ด้วยจริงๆจะทำช่วงอัปเดตแหละแต่เปิดช่วงอัปเดตแล้วมันไม่ออกให้ผมนะโอเคเดี๋ยวผมจะทำการเอา ต้นในพวกนี้ออกให้หมดแม่งเต็มไปหมดเลยเนี่ยจะต้องทำการเอาออกให้หมดก่อนโอเคกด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 ตัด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 เนี่ยตัดตัดไปไม่สนใจ Tranquil อะไรเนี่ยโอ้ตัดทิ้งตัดทิ้ง นี่ทิ้งหมดเรียบร้อย <laughs> ทิ้งหมดแล้วเดี๋ยวผมจะทำการปลูก Tranquil Blossom นะเดี๋ยวค่อยปลูกแล้วกันพอดี ปลาหมึกผมเวล เท่าไหร่แล้วนะเมื่อกี้นี้ผมระหว่าง on เกมอยู่นะพอดี on เกมแล้วก็ ลุกไปทำอย่างอื่นแล้วดีปลาหมึกก็เวล อยู่ที่ 50เป็นที่เรียบร้อยนะผมจะไปทำการ เราจะมาลุ้นกันว่าผมจะได้ buff อะไรก็เดี๋ยวจะรอไปสักอย่าง1 ชั่วโมงเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะว่าจะได้ส่วนของ buff อะไรโอเคส่วนของต่อไปก็จะผมจะมาทำการแต่ผมไม่รู้จะบอกสูตรทำไงนะโอเค สิ่งแรกที่เราจะทำตัวของ Tranquil Blossom นะให้เราเตรียมแน่นอนก็ต้องมี Tranquil Blossom ก่อนพอเราเตรียม Tranquil Blossom เสร็จก็เตรียมพวก ถังน้ำอะไรต่างๆเนี่ย เดี๋ยวผมเคลียร์ช่องด้านล่างก่อนแล้วกันมันเยอะเกินไปโอเคผมต้องทำการเอาถังน้ำมาถังน้ำอยู่ไหนนี่ปืนเอาไว้ยิงเอาไม่ใช่ ถังน้ำนี่ผมต้องการเตรียมถังน้ำแล้วก็เตรียมของต้นไม้ส่วนสัตว์เลี้ยงผมจะไม่ใช้แล้วกันจะไม่ใช้สัตว์เลี้ยงแล้วกันผมจะใช้ตัวของพวก <coughs> อะไรนะ Master Sprinkler เป็นพวกสปริงเกอร์แทนหมดกันนะสปริงเกอร์ S นี่ ผมจะใช้เป็นพวก Basic Sprinkler Basic Sprinkler แล้วก็ อะไรนะ Godly Advanced แล้วก็ อันสุดท้ายคือ Master Sprinkler ผมจะใช้แค่นี้พอผมจะใช้แค่นี้แล้วกันเพื่อในการเติบโตต่อ อะไรต่างๆนะผมขี้เกียจมานั่งใช้สัตว์แล้วมันช่วงนี้ผมไม่ค่อยทำสัตว์ ไม่ใช่ดิผมไม่ได้ทำต้นใหญ่ขนาดนั้นขี้เกียจละขี้เกียจทำกลัวแม่งบั๊กด้วยไม่ใช่เหรอ <coughs> โอเคเราทำการปลูกTranquil Blossom ไปเลยนะ วางไปแล้วก็รดน้ำรัวๆมันจะโตให้ไหมเนี่ยยัง 0% อยู่เลยมันจะโตให้เปล่าวะมันจะโตให้ผมไหมโตไหมโตเหอะโต อ๋อเดี๋ยวผมทำการอันนี้ผมไม่ได้มาทำให้มันผล อะไรใหญ่หรือว่าอะไรนะผมจะมา ปลูก ว่าผลมันจะใหญ่ไหมโดยไม่ใช้สัตว์แล้วกันโอ้วันนี้ขายวะ อู้วันนี้ขายเหรอนึกว่าอัปเดตมาใหม่ขายตั้งไหนยังดีรอสัตว์เลี้ยงด้วยถ้าได้ rainbow นี่แหลมเลยแหลมเลยแหลมเลย
3 days later.
โอเคหลังจากที่ต้นมันก็ทำการโตเป็นที่เรียบร้อยก็ผมมา ทำเลยดีกว่าว่า เรามาทำให้ต้นมันใหญ่กันเลยดีกว่าเราควรเตรียมอะไรบ้างนะอย่างแรกให้เราเตรียม basic speaker ก่อนนะเดี๋ยวผมขอเคลียร์ของตัวนี้ก่อนนะเคลียร์หมดเคลียร์หมด จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เตรียม basic speaker นี่ basic speaker advanced speaker แล้วก็ godly speaker godly นี่ godly speaker แล้วก็ master sprinkler ครับผม master sprinkler แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือ moon cat นั่นเอง moon cat นะฮะผมจะใช้ส่วนสัตว์เลี้ยงผมจะไม่ใช้แล้วกัน สามตัวนี้ไอ้สองตัวนี้พออาจจะใช้แค่สองเพราะผมมีแค่สองตัวนะ ใช้ moon cat ถ้าใครมีกบเรืองแสงก็สามารถใช้กบได้นะ อ๋อแล้วก็ลืมอีกอาวุธไม่ใช่ลืมอีกอาวุธนึงลืมอีกเครื่องมือนึงเลย เราจะต้องย้ายต้นเพื่อที่จะ ทำเขาเรียกว่าไงนะแบบว่าเวลาต้นไปไหนเวลาแมวนอนที่ไหนเราต้องไปย้ายต้นตรงนั้นนะโอเคตอนนี้ต้นผมก็โตเต็มที่แล้วแต่ยังไม่มีผลอะไรเกิดนะ เดี๋ยวผมรอก่อนผมรอ <coughs> ต้องรอต้องรอต้องรอ นี่ลองเดี๋ยวมึงนอนดินอน นอนได้แล้วมั้งนอน นอนเถอะ ขอร้อง <laughs> มันไม่ยอมนอนน่ะ มันไม่ยอมนอนขนาดมีต้นเดียวเองนะมันไม่ยอมนอน มันไม่ยอมนอนอ่ะ ขอร้องนอนเถอะตรงไหนก็ได้อย่าไปนอนมุมอย่างนั้นสิ อย่าไปนอนมุมอย่างนั้นอย่าไปนอนมุมอย่างนั้นสิอย่าไปนอนมุมอย่างนั้น ขอร้องแหละขอร้องขอร้องขอร้องเฮ้ยนอนแล้ว มุมนี้แหละ ถ้าเราย้ายมาแล้วเราทำการวางพอวางเสร็จปุ๊บเราวาง speaker อย่างละ2อัน basic 2อัน advance 2อัน แล้วก็ godly 2อันนะครับอย่างละ2อัน godly 2อัน master 1อันนะครับผม ปึ๊บ แต่ถ้าใครมี grandmaster ก็สามารถวาง grandmaster ได้เลยนะโอเคตอนนี้ก็ผลผมน่าจะใหญ่ไปที่เรียบร้อยแล้วก็ สลับสูตรผมก็คือเอาตัวของสามเขามานะสามเขา สามเขาเอามาเลยปึ๊บสามเขาอีกตัวนึง2ตัว ผมมีอยู่3ตัวอีกตัวนึงอยู่ไหนเนี่ย3ตัว ตอนนี้ผมวางสามเขาอยู่ที่3ตัวแล้วโอเคเดี๋ยวจะมารอดูกันว่า จะเป็นไงนะครับโอเคผมจะปล่อยผมจะออกเกมแล้วเข้าใหม่แล้วกันนะเพื่อความรวดเร็วแล้วกันโอเคเจอกันนะครับว่าผลจะใหญ่ไหม
2,000 years later.
โอเคเรามากันต่อเลยหลังจากที่ เขาเรียกว่า ทำต้นมาละเดี๋ยวจะมาลองเข้าเกมกันโอเคเดี๋ยวผมไว้จอนึงแล้วกันโอเคมา ได้ละเราจะมาลุ้นกันว่าผมจะได้ผลใหญ่ประมาณไหนอันนี้เพิ่ง เข้าเกมเลย นั่งสดๆร้อนๆเลย มันยังไม่มีผลนะ นี่คือ รอนะรอ จึ๊บ รอเลย รอเลย รอลุ้นเลย รอลุ้นเลย ปั๊บ <laughs> ถือว่าใหญ่ก็ใหญ่ไม่มาก ถือว่าใหญ่แต่ใหญ่ก็ไม่มากแล้วกันถือว่าโอเคนะ ถือว่าใหญ่นะแต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นที่แบบว่าอลังการงานสร้างที่แบบหลายคนเขาทำใหญ่กันแต่ของผมก็ถือว่ามาสุดได้ เท่านี้ละ มาสุดได้เท่านี้แล้วก็ถือว่าโอเคอยู่ถือว่าใหญ่อยู่นะ ถือว่าใหญ่อยู่ถือว่าใหญ่อยู่ก็ มีประมาณนี้สำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็มาทำให้ผลใหญ่ก็ถามว่าราคาแพงไหมก็เดี๋ยวก็ไปนั่งปั่นราคาอีกแล้วกันนะว่าจะให้ราคาประมาณไหนอีกนะนี่ก็คือเทคนิคสูตรใหญ่แล้วกันเนาะก็ใช้ตามนี้เนี่ยตามที่ผมใช้เลยก็ลองดูลองใช้ลองทำกันดูแล้วกันว่าจะ ใหญ่หรือไม่ใหญ่แล้วกันนะครับก็มีประมาณนี้สำหรับคลิปในวิดีโอนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเป็นแรงใจกับช่อง AgainDark ด้วยอ้อผมลืมเลย ผมอาจจะพูดไปช่วงต้นคลิปแล้วอย่าลืมนะทุกคนถ้าใครอยาก ได้รับ คาราตัสคิซึเนะร่างฟ้านี่นะ เนี่ยไม่ใช่ <coughs> นี่คาราตัสคิซึเนะนะถ้าใครอยากได้นะ ถ้าใครอยากได้นะ1ตัวนะช่วยกันกด sub หรือว่าคอมเมนต์ก็ได้นะครับช่วยกันกด sub กดคอมเมนต์ผมจะมีกำลังใจมานั่งแจกแบบว่าจะได้แจกแบบเราจะได้แจกมีคุณค่าที่นะโอเคนะอย่าลืมนะทุกคนผมพูดไปแล้วในช่วงต้นคลิปแล้วกันนะครับโอเคไม่มีแล้วผมเจอคลิปหน้าผมบ๊ายบายนะครับเจอกัน บ๊ายบาย
I feel it again, I feel it again, I feel again. We're bringing this back to life.